สวยไปไหน พัตเตอร์อยู่รถพระครับ ไปใส่มาอ้วน โอ้ กินอีกแล้ว
ซื้อกาแฟทำไมได้กิน
พี่น้อง คนสวยมาแล้ว ย่างมาพุ่นแล้ว เงินเสีย มาลงของครับ อ้วน
ขาไม่ครบ
ขาครบ เอาขยับมาข้างหน้านี่ เรามาให้ชนรถนี่
สามขา พี่อ้วน เอามา ขาดขา ไม่มีคู่เล่นไพ่
ขยับไป ขยับไปคุณอีก
ขาดสามขา
ไม่มีส่วนแบ่งนะอย่างเงี้ย
ไม่ยินดีมา เอาชิดมาฝั่งนี้เพื่อให้มันเป็นทางเดินอยู่ทางนี้ ให้เขาเที่ยวทางนี้ ยกขึ้น โอเค เดี๋ยว
ราคา เยี่ยมครับ ขอแยกนะ
แยกไปไหน
ที่กางไว้ให้
ก็นี่ไง ตรงนี้ไง
ที่บอกย่านเขาเหม็น ตอนเขาอยู่ไกลกัน
เขาปิดประตูอยู่แล้ว ยังไงมันก็เหม็น ถ้าลมมันไปทางนู้น ไม่เกี่ยวกันหรอก
เพราะว่าพ่อไปนอนที่อื่น
นี่แหละ จะไปไหนอะ ก็เดินกิน
นั่นก็เต็นท์นอน
สวัสดีแม่ศรีนวลครับ มาบ่แม่มื้อนี้ สวัสดีแม่สุพร หินบุดี แม่ลินลดาครับ คืนนี้เจอกันครับ สวัสดีคนสวยเด้ ยังกิน
แว่นตาของมึงเนี่ย
แว่นตา
พ่อ ข่อยว่าข่อยสินอนนี่เด้พ่อ
ยังกระเป๋า
พ่อเว้ย ข่อยว่าข่อยสินอนนี่เด้พ่อ เจ้าคือมาอยู่ทางนอกแท้ เขาจ่มเด้พ่อ เขายกลังให้เจ้าอะ เขาจ่มซุมื้อ สิไปเอาโต๊ะ เอาพี่น้อง บ่นนยากแล้วนะครับ ขออนุญาตลงไลฟ์สดนะครับ คืนนี้เจอกันที่วัดสองคอนนะครับ เก็บบัตร 140 บาท เบิ่งหมอลำสอดแจ้ง มีมวยให้ชมด้วยนะครับ น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวก ขอบคุณ ขอบคุณรูปหัวใจ ขอบคุณนิ้วโป้ ขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับ งานอะไร งานประจำปี งานบุญประจำปีนะครับ น่าจะเป็นงานฝังลูกนิมิตบอก เป็ดน้อย งานปิดทองฝังลูกนิมิตครับ วัดสองคอนนะครับ เอา บ่าวนนลาไปก่อนเด้อแม่ ขอโทษหลายๆ นะครับ เดี๋ยวทีมงานสิเข้าบ่ทันนะครับ สำหรับคืนนี้ สำหรับไลฟ์สดนี้ บ่าวนนลาไปแล้ว ให้อยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บ นอนหลับฝันดีสู่ผู้สู่คนครับ บ๊ายบาย